เฮ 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 แมว แมว แมว
Ja แมว
Hi จับเด้อ
กับกับเป็ดค่ะ เป็ด เป็ด เอาเปิดหน้าต่อไป
เนะ เนะ
ม้า พูดสิคะ ม้า
ม้า
เยอะเก่งมาก อุด
มือ มือ มือ
โบ วัว เด็กกริส หมู อุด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 
Yes.
ห้องห้อง
This is cat.
This is a dog. Hund. อุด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 
เนะ เนะ
ม้า ใช่ไหม ฮีกับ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 ฮีม้า กระต่าย หรือเรียกว่า Kanin.
กุ
กุ๊ก กุ๊กไก่ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ว่าเด้อ
This cock.
หมา พูดสิ หมา ห้อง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 ปอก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 ห้อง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 
นี่กะขังขัง
หมา อุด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 หมู
เนะ เนะ
หมา เอ้ย ม้า พูดสิ ม้า อ่ะ พูดตามหมามะ ม้า ม้า <laughs> อย่าทำตาอย่างนั้น
เนะ เนะ เนะ
ม้า มาค่ะ
แฮมุม
ไม่ใช่นมค่ะ น้ำส้ม นี่นม นม
แฮไข่
Kake. Kake.
แฮมานะ
Ja, banan. เนี่ย
แฮมานะ แฮน้ำนะ
Milk.
ให้ชิได้
Milk. Milk.
บัวฮาเชมือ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 这个好น้อย。